เออคนมันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยก็ดูไว้ดูไว้ ตอนแรกกูจะเอาระเบิดกว่าเฮ้ย
มึงมึงได้ของแดงไปแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสุสานยิงกู
เฮ้ยหลัง หลัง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 
สุสานสุสาน
เฮ้ยเข้ามาแอบก่อนปืนกลเข้ามาแอบก่อนหามุมสไนเล่นกัน
สุสาน ไอไอเหี้ยกูอยู่ข้างนอก กูโดนยิงแขน ดูให้หน่อยดูให้หน่อย มันใช้ เอส เค เอส มาแล้วมาแล้ว
ตายหนึ่ง
หลบก่อนหลบก่อน ตายหนึ่ง
โอ้ยโดนยิงหลังไอ้เหี้ยโดนยิงผมโดนยิง
ที่ไหนอะไม่เห็นข้างบน
ล้มเลย น่าจะประตู
ตายสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยก๊อฟก่อน
อยู่หลังรถ อยู่หลังรถเมล์
ผมช่วยผมช่วยได้ผมช่วยได้ผมช่วยได้
ได้พี่ลูกห้าสิบนัด
เออเดี๋ยว
อยู่หลังรถเมล์
เฮ้ยระเบิดระเบิดโอเค
อยู่หลังรถเมล์ ดูดูดูด้านซ้ายให้หน่อย
พี่เจวางซ้ายได้ปะพี่เจวางซ้ายปะเอ้ย
ด้านซ้ายทางซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยหลังรถเฮ้ยระเบิด
มาเลยมา
เฮ้ยเกือบตาย
หลังกำแพงเราหลังกำแพงพี่เจมส์
รู้รู้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่โดนระเบิด
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณแล้ว ลงปั๊มนะหนุ่ม
โอเคมันตายมันตายไปสาม
ยังหนักเลย
เดี๋ยวตัวเดียว
โอเค เฮ้ยจะไม่ได้ซื้อที่เย็บมาด้วยขาด
มันปาระเบิด
สองนัด เก็บก่อน เดี๋ยวค่อย
ตายไหม
โอ้ย
ผมเจอแล้วเจอแล้ว ตายตายตายหมดตายหมดโหกูเก็บสี่
ตาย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 
ก็น่ะ
ไอ้เจมไอ้เจม
อะไรนะครับ
ไอทีเอฟปะอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีอีกมีอีกมีอีก
ข้างบนข้างบนว่าข้างนั้นอ่ะ
มีอีกมีอีก
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างแพงหนุ่มระวังทางขวา
ทางขวา
น่ะขวามือข้างแพง
เฮ้ยตีหนึ่งไอ้เหี้ย
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ตายชุดใหญ่ชุดใหญ่นก
ตีหนึ่งตีหนึ่งเข้าไป
เฮ้ยระเบิด
โอ้ย
กูเจ็บอุ้ยอุ้ย
อีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่งมา
อุ้ยระเบิด
แอบก่อนหาที่แอบก่อนเดี๋ยวยิงช่วยให้
นั่นมันอยู่ข้างล่างอะแหละข้างล่างอะ เกมอะข้างหน้า
อืม เราตายไปสอง
เฮ้ยโห
ตายเลย
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยมีมีสองตีนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชุดใหญ่ตาย
ตีเดียว สองตีอะสองสองตีสองตี
เยอะนะพี่โคตรเยอะนะ
ข้างบนหนุ่มข้างบน
โอ้โหแล้วปืนสายมากเมื่อกี้
ซ้าย
สัตว์เอ้ย
ซ้ายอีก ซ้ายอีกนั่นแหละแถวๆนี้แหละ
อุ๊ย
แถวต้นไม้นั่นยิงกูเมื่อกี้
ยิงคมด้วยนะ
ผมด้วยแป๊บเดียวตายเห็นไหมกรอบเข้าหัวนะผมอะ
ใช่
ผมโดนยิงเข้าหัวนะครับ
นัดเดียว นัดเดียวเลยเข้าหัวมันน่าจะได้ยินมันจะเข้าโมเดลแล้วแบบว่า มันได้ยินเรา
อะไร เฮ้ยหุยไอ้หนุ่มไอ้สัตว์คมชิบหาย ไอ้ตัวนั้นยิงกู ที่มึงฆ่า แต่มีอีกตัวหนึ่ง ไอ้หนุ่มเดี๋ยวมึงนับถอยหลังสี่สิบวิมึงต้องเปลี่ยนที่เพราะมันจะเห็นที่มึงเอง
พี่หนุ่มยิงตายไปสองวะ
สี่ตัวห้าตัวหกตัวแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีตีเมื่อกี้
สี่เลย
นี่ปืนกลตัวนี้ปืนกล ไอ้หนุ่มกูมีแบตเตอรี่กูทิ้งไว้หลังรถตอนกูโดนระเบิดอ่ะไม่งั้นกูหนีไม่ไม่รอด กูยกให้มึง เฮ้ย โหยังไม่ตาย
เอ้าเชี่ย
เฮ้ยรวย
กระสุนหมด
โอ้ไอ้หนุ่มไดตี้นี่รวยจัด
เยอะอิ่มจัด
อืมเอาของกลับไม่ได้แหละ
ตกผมมีสามหมื่น
ศพกูมีสามแสน
อุ้ยมันไม่เห็นนี่หว่าเห็นปะวะผมใส่
เฮ้ยมันมีอินฟราเรดด้วย
ใช่
ไอ้หนุ่มมึงยิงตายไปสองใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามเหลืออีกสองตัว
ฮะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอีกสองตัว
อ่ะอีกสองตัวก็หมดแล้วดิมันหมด
ไม่ไม่ไม่มึงอะต้องยิงอีกสองตัวตอนเนี้ย
อ๋อมันน็อกมันน็อกตัวหนึ่งนี่
เฮ้ยมันลงมา
โอเคโอเคโอเค กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยหนุ่ม ดูระเบิด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงดู
เร็ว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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
คนกินยาข้างบนมีคนกินยาข้างบน
ตายหมดไหม มันมี เดี๋ยวมึงจะไปก็ได้นะ
ไปไป
เล่นรอบนอกตรงนี้ ตาย
สวย
ไม่เล่นแล้วมันตายแล้ว เห็นตัวเดียว
ผมมันลูกทอง
มีซ้ายขวาอะไรหนุ่ม ซ้ายมีทางยาวอ่ะ บอด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
ล่วง
อีไปเลย ไอ้เหี้ยแรปเปอร์จ้า
อุ้ยอุ้ยชุดมัน
โอ้ย มามาเวเก่งกล้าสามารถมาแล้ว
ตายอีกหนึ่งนะบันไดแดง
โอ้ เราจะไล่เลยไหมล่ะ ตัวที่หนุ่มยิงเหรอ
ฝากรูทหน่อย ดึงกระเป๋ามันมาก็ได้ มีปืนอะไรก็ดึงดึงออกมาแล้วก็มาวางไว้ข้างนอกกัน
แล้วอยู่กลางหนุ่มอยู่กลาง
ตาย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 
อุ้ยมันล้ม มันล้มมันล้ม มีเพื่อนอยู่
ตายแล้วตายแล้ว
เชื่อม
กลางไหน
มีเชื่อมมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เชื่อมเชื่อมล่างอะเชื่อมล่าง
เสียงใครวิ่งวะ ดินแน่เลยวะ
ใช่เหรอ เสียงมันใกล้หูไอ้หนุ่มมากเลยนะ
ใช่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 
ใช่คืออย่างไร
นี่ไง
คือที่ไหนวะ วัดมันทีมาก
โอ้อยู่บนเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรปลอดภัย ผมดูให้อยู่นะเดี๋ยวดูให้อยู่ไม่ต้องห่วง
มา
เดี๋ยว แล้วเหรอ
เดี๋ยวบอกทำไมเจ้าเป็นกู
ไม่มีไม่มีปลอดภัยปลอดภัย
รูทของเลยนะครับพี่ครับใจเย็นนะครับ
เจ็บ
เจ็บมากมาก ผมรูทของเลยนะครับพี่พี่ ใจเย็นเด้อ
ตายหนึ่ง
โอ้ยสวย มีคนวิ่งนะ
ด้วย
โอ้โหกระสุนหมดไอ้
ไอ้เหี้ยไม่ใช่บอทพี่คนคนคนโดนคนยิง
อ๋อ ต่อไปผมก็โดน คน
ผมแม่งฟันผมไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดนฟันในห้อง safe ห้อง safe ห้อง safe ขวามือมี
ไปนอนแล้วไปดิ
ห้อง safe ห้อง safe นี่แหละ อุ้ยจะแทงไอ้หนุ่มด้วย ไอ้ที่เอามาฮิตจิ้มหาย
นี่คือยังไงพี่ ไอ้ตั้งใจสามแปด
ใช่ใช่แผน สวยฟันครับ วิ่งไปทางยาวระวังข้างหลัง
ล้ม
โยกไปดีกว่า
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งมา
ระวังอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาขึ้นมาซ่วมนะ
จ๋า ฝั่งนู้นตายฝั่งนู้นตาย
อยากเอาปืนนี้ไปเล่นเลยอะไรน่ายิงระเบิดอะ แต่มันยิงเจ็บแล้วตรงกลางกลางกลางเลยกลางเจ็บเลยแล้ว
ที่ไหน โอ้เข้าหน้าเลย ยิงเจ็บประตู
ล่าง
ปล่อยมันปล่อยมัน
ยิงไม่ทันเมื่อกี้
นี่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 
มึงจะเห็นกูนะ
ตายหนึ่ง ตายสอง
ตายสองเห็นแล้ว ล้มเลย
ตรงไหนพี่หน้าเทเบิล
ใช่ รอเลย ให้มันคิดว่าเอ้ยอย่าไปยิงบอทนะ
ดูมาร์คดูมาร์ค
เออนั่นแหละนั่นแหละโดนยิงก็ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเจ็บหนัก
ล้มหนึ่ง
ไอตัวที่ผม mark ใช่ไหมหนุ่ม
ไม่รู้มีสองตัวมีสองตัว
หลังบ้าน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มันจะทับกำลังเข้ามาแล้ว
เอ้ยกูเจอกูเจอคน ตรงตรงถนนถนนด้านหน้า คนหนึ่งคนหนึ่ง สวย
ตาย
มีสองตัว
ผมยิงโดนหัวไปนัดหนึ่ง
กำแพงนี้ปะ
อยู่ในเหลืองตัวหนึ่งนั่นแหละ ชุดใหญ่ด้วย
ตายหนึ่ง
สวยไม่ใช่ตัวนี้
มีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเสียงมันอยู่ขวาขวาหูมึงเลยเนี่ยเออ เออ
เฮ้ยผมเจอละ ตายหนึ่ง
ตรงไหนพี่
กำแพงกำแพงสุดเลย
ที่เราเคยไปแอบนะที่พี่ตายปะ
ใช่ใช่ไม่ที่มันมองสไอมอง hotel ได้อะ มันคิดว่าข้างหน้ายิงมันตายนะเพื่อนเพื่อนมันวิ่งมา กลางสะพาน ตายกลางสะพานตาย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยลบลบลบเฮ้ย ขวามือขวามือ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว น็อกหนึ่ง แม่งมาหลอยเหรอไอสัตว์ ตายนี่หว่าไม่น็อกหมดแล้วดิ
หมด
เก็บได้เลย อุ้ยเกาะใหญ่ไอเวน
ดีนะกูใส่เกราะ
นู่นมีคนมานะระวัง ไปมา
ลั่นลั่นลั่นเจ็บเท้าเมื่อกี้เท้าไปโดนขอบโต๊ะ
เฮ้ยยังเสียงยังอยู่ เฮ้ยตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง ตรงในบ้านตาย
ผมจะล่อมันหน้าบ้านเลย
เอ้ อุ้ยมันมาแล้วเข้าไปในบ้านแล้ว
วิ่งไปแล้ว
ตายหนึ่งวิ่งเข้าไปในบ้านตัวหนึ่งผมยิงพลาดเฮ้ยผมเจอแล้วข้างหน้า
ยิงเลย
ตาย
โอ้ย
ตายหนึ่ง มันอยู่ข้างหินกู <laughs> กูวิ่งเลย <laughs> มาโดนวิ่งกูฟันตายมาโดนกลัววิ่งฟันตาย เจมส์ช่วยกูที ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เฮ้ยคนยิงกู โอ้ยอยู่ในพุ่มไม้จริงด้วยเสียงกู พุ่มไม้เอ่อขวามือ เฉย
ระเบิด
ตายหนึ่ง
ไอ้ปาแก๊สเนี่ย มีตัวมีตัว
มันมันมัน พี่ต้องวิ่งออกไม่งั้นพี่ตาย
วิ่งออกมาวิ่งมา
พี่
หลัง
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ก็อยู่ตรงบ้านขาว
บ้านขาวตรงขวา ขวา
ตาย
เดี๋ยวยัง ข้างบนข้างบนข้างบน
เกี่ยวใช่ไหม
เออเออเออ เดี๋ยวผมขึ้นจากทางนี้ด้วย
ห้อง control ตายหนึ่ง
เฮ้ย
control ขึ้นบันไดกลางแล้วกัน
เฮ้ยข้างในคอนโด
หัวหัวหัวเขียวถูกไหมอ่าหัวเขียว หัวเขียววะลูก
อยู่ในไหนอยู่ใน control ใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่
วางระเบิดไปแล้วไม่รู้โดนมันไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยสมองเด้งเลยหมวกกันน็อก <laughs> ตาลูกสองยัดแม่
ตายหนึ่ง
สวยครับ ลงในห้องนะ
เฮ้ยระเบิด
ใช่ผมปาปลาไกลปลาไกล
เฮ้ยเหี้ยข้างในมี
มีแฟดมีแฟดมีแฟด
เอาดิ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  เอาระเบิดใครวะ
ตายผมตาย ไอ้เหี้ยมันวิ่งออกมาสวนออกมาเมื่อกี้
โอ้โหน่าจะชาร์จเลยเมื่อกี้ ชุดใหญ่ด้วย
ผมจะวิ่งระเบิดให้ไงตอนแรกใจใจ
ไป
ล้ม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 
ตายแล้ว
มาอีกแล้วนะ
สวย
อ่าหลบก่อน
โดนจับพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สิงโตอยู่เนี่ย
จะตายแล้วมันจะชาร์จมันจะชาร์จกูแล้วกองสิงโต
ดูหลังพี่
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บมาก
แตกแตก
ร้อย
เฮ้ยเกาะมันดีสำหรับกู
กูเห็นกระเป๋าเฮ้ยมีคน ตายโอ้โหไอ้ที่ขนไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอากระเป๋าไปแล้วเจ็บขี้
สองตัว ตายหมดคนละนัดไอสัตว์รู้จักเปล่า พี่ยักษ์ทีหยดไอสัตว์ ลูกซองสองนัดเอาไปคนละนัด มันไปสอง
แล้วกูไม่ได้ใส่เกราะเลยใส่เหี้ย
ตายหนึ่ง
มีมีมี
เอออยู่ข้างใน เอาตายเหรอ เฮ้ย โอ้ยเกือบ เกือบแย่ <laughs> โอ้ยสัตว์ เอาสิ มึงกับกู <laughs> มึงเอาสิ